ปัญหาคือขณะนี้ NASA ปิดทำการ เนื่องจากสถานการณ์รัฐบาลปิดทำการ ทำให้เราไม่สามารถติดต่อสื่อสารใดๆกับ NASA ได้ ซึ่งส่งผลให้ข้อมูลที่ได้มาแล้วไม่สามารถส่งต่อได้ จากระยะทางเกือบหนึ่งล้านไมล์กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ยืนยันบางสิ่งบางอย่างที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการวิทยาศาสตร์ทั่วโลก วัตถุระหว่างดวงดาวที่รู้จักกันในชื่อ สามสอง Atlas ซึ่งเดินทางมาจากนอกระบบสุริยะของเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่อาจชนกับดาวอังคาร สิ่งที่เริ่มต้นจากการสังเกตพบความผิดปกติเพียงเล็กน้อยในข้อมูลวงโคจรกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าตกใจที่สุดในรอบทศวรรษ ในตอนแรกนักดาราศาสตร์คิดว่าเป็นความผิดพลาด แต่การคำนวณใหม่ทุกครั้งการจำลองทุกครั้งก็ให้ผลลัพธ์เดียวกันนั่นคือ สาม สอง Atlas กำลังเบี่ยงเบนจากเส้นทางเดิมมุ่งหน้าตรงไปยังดาวเคราะห์สีแดงด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไมล์ต่อชั่วโมง หากการชนเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติที่วัตถุจากระบบดาวอื่นพุ่งชนดาวเคราะห์ ผลกระทบที่ตามมานั้นมหาศาลนี่อาจไขความลับเกี่ยวกับสสารจากต่างดาว ต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต และแม้กระทั่งการป้องกันดาวเคราะห์เองได้ แต่เบื้องหลังความตื่นเต้นนั้นกลับมีคำถามที่น่าหวาดหวั่นซ่อนอยู่อะไรคือพลังที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางของมันได้ และจะเกิดอะไรขึ้นหากยาน สาม ไอ Atlas พุ่งชนดาวอังคารจริงๆ เมื่อนักดาราศาสตร์ตรวจพบ สาม Atlas เป็นครั้งแรกในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงแค่วัตถุในอวกาศที่โคจรผ่านมาเท่านั้น มันลอยเข้ามาในระบบสุริยะของเราจากทิศทางของกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วเกินกว่าที่นักดาราศาสตร์คิดว่าจะถูกดึงดูดด้วยแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงใดได้ มันถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของวัตถุระหว่างดวงดาวลำดับที่สาม ที่เคยมีการบันทึกไว้ต่อจากวัตถุลึกลับอย่างอูอมูอและดาวหางน้ำแข็งสอง ไอโบรโซในปี สองพันสิบเก้า วัตถุทั้งสองนั้นได้เข้าสู่ห้วงอวกาศผ่านเข้าไป และหายไปในความว่างเปล่าดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่า สาม Atlas ก็จะทำเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้มีบางอย่างผิดปกติเมื่อกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บหันกระจกสีทองไปยังวัตถุนั้น ค่าที่ได้กลับไม่ตรงกับที่คาดไว้แทนที่จะแสดงวิถีโค้งที่ราบรื่นวัตถุ ทรี Atlas กลับดูเหมือนจะชะลอตัวลงเล็กน้อยแล้วค่อยๆโค้งเข้าหาด้านใน จากการสังเกตการเป็นเวลาหลายสัปดาห์เส้นโค้งวงโคจรของมันเริ่มเปลี่ยนไปโดยชี้ไปยังดาวอังคารอย่างชัดเจนนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดในการคำนวณ ห้องปฏิบัติการเจ็ตโปรพันชันของ NASA องค์การอวกาศยุโรป และหอดูดาวในชิลีต่างยืนยันความเบี่ยงเบนเดียวกันนี้ไม่ว่าแรงใดจะกระทำต่อระบบดาวสามดวงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นทำให้เกิดคำถามที่ไม่มีใครอยากพูดออกมาดังๆวัตถุจากระบบดาวอื่น เปลี่ยนทิศทางภายในระบบดาวของเราได้อย่างไร นักดาราศาสตร์บางคนเสนอว่าอาจเกิดจากการระเบิดของรังสีจากดวงอาทิตย์ หรือการพุ่งออกมาของมวลปะการังที่มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของมันได้ บางคนแย้งว่าอาจเป็นเพราะมันบินผ่านใกล้กับเศษซากอวกาศที่ไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน ทำให้เกิดแรงดึงดูดเล็กน้อยแต่แม้แต่ทฤษฎีเหล่านั้นก็ไม่สามารถอธิบายความแม่นยำของเส้นโค้งได้ราวกับว่าวัตถุนั้นถูกควบคุมทิศทางไม่ใช่ถูกเบี่ยงเบนข้อมูลแสดงให้เห็นวิถีโคจรที่จะนำมันเข้าใกล้ดาวอังคารในระยะไม่กี่พันไมล์ หรืออาจจะใกล้กว่านั้นการจำลองสถานการณ์ที่ศูนย์การบินอวกาศแกดดาดของ NASA เผยให้เห็นช่วงเวลาที่การชนโดยตรงแม้จะไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหตุการณ์นี้เพียงพอที่จะส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังทีมวิจัยทั่วโลกกล้องโทรทรรศน์บนโลกถูกปรับทิศทางใหม่หน่วยงานอวกาศเริ่มอัปเดตแบบจำลองวงโคจรแบบเรียลไทม์ภายในเวลาไม่กี่วันกล้องโทรทรรศน์อวกาศแอตลาสก็เปลี่ยนจากสิ่งแปลกใหม่ ทางวิทยาศาสตร์ไปสู่เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ดวงอื่นกลุ่มก๊าซสีฟ้าอ่อนของมันส่องสว่างขึ้นหางของมันยืดออกยาวขึ้นและเป็นครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์สามารถมองเห็นลำแสงก๊าซจางๆพุ่งออกมาจากใต้พื้นผิวซึ่งเป็นสัญญาณของกิจกรรมภายในที่ไม่ควรเกิดขึ้นในยานอวกาศที่เดินทางระหว่างดวงดาวไม่ว่าวัตถุนี้จะเป็นอะไรมันไม่ได้แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีบางสิ่งบางอย่างดึงมันเข้ามาใกล้บริเวณอวกาศของเราและตอนนี้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ดาวอังคารเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปความตกใจครั้งแรกไม่ได้มาจากภาพถ่ายแต่มาจากแสง ขณะที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บกำลังศึกษาดวงตาแผนที่สามดวงอุปกรณ์ของกล้องโทรทรรศน์ตรวจจับคลื่นแสงที่ไม่มีใครเข้าใจได้เลยเมื่อดูการถ่ายทอดสดวัตถุบนท้องฟ้าทุกดวงล้วนมีลักษณะเฉพาะตัวคือร่องรอยทางเคมีที่บันทึกไว้ในรูปของแสงและร่องรอยนี้ไม่ตรงกับสิ่งใดที่เรารู้จักในระบบสุริยะของเราเลยเครื่องมือวัดสเปกตรัมของเว็บเผยให้เห็นว่ารัศมีที่ล้อมรอบดาวหางทั้งสามดวงนั้นอิ่มตัวด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่นละอองขนาดเล็กแต่แทบไม่มีน้ำเลยซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ดาวหางทุกดวงที่เคยถูกสังเกตการใกล้ดวงอาทิตย์จะปล่อยไอน้ำออกมาเมื่อพื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งละลายทำให้เกิดลำน้ำแข็งและก๊าซที่สว่างไสวแต่ธารน้ำแข็งแอตลาสทั้งสามแห่งยังคงแห้งสนิทแสงเรืองรองจางๆและเย็นเยือกราวกับมาจากดินแดนที่ไม่ควรมีน้ำแข็งอยู่เลยนักดาราศาสตร์ตระหนักว่าพวกเขากำลังจ้องมองวัตถุที่เดินทางมาจากสถานที่ซึ่งมีแสงสว่างน้อยความร้อนต่ำและกฎการก่อตัวของดาวเคราะห์อาจแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงการวิเคราะห์เพิ่มเติมยิ่งทำให้ปริศนานี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเว็บตรวจพบความเข้มข้นของไอโซโทปคาร์บอนที่สูงผิดปกติซึ่งบ่งชี้ถึงเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่ในอดีตดอกเตอร์อาวีโลเบจากโครงการกาลิเลโอของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวว่าอัตราส่วนดังกล่าวจะอธิบายได้ก็ต่อเมื่อดวงตาเลเซอร์ทั้งสามดวงเคยเคลื่อนที่ผ่านคลื่นกระแทกของซูเปอร์โนวาและดูดซาบเศษซากดิบของดาวฤกษ์ที่กำลังจะตายนั่นจะทำให้มันไม่ใช่แค่หินระหว่างดวงดาวธรรมดาแต่เป็นเศษซากจากการตายของดวงดาวสสารที่ก่อตัวขึ้นในเหตุการณ์รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในจักรวาลการตรวจสอบซ้ำจากหอดูดาวอื่นๆยืนยันความผิดปกติดังกล่าวกล้องโทรทรรศน์เจมินายนอร์ทในฮาวายตรวจพบร่องรอยรังสีแกมมาจางๆในขณะที่กล้องโทรทรรศน์ออมเมอร์ในชิลีตรวจพบรูปแบบการแผ่รังสีความถี่ต่ำที่สอดคล้องกับฝุ่นละอองในอวกาศที่มีอายุมากการสังเกตการใหม่แต่ละครั้งบอกเล่าเรื่องราวเดียวกัน สาม สอง plus นำพวัตถุที่มีอายุหลายพันล้านปีซึ่งอาจมาจากระบบที่ไม่มีอยู่แล้ว หากเป็นเช่นนั้นจริงดาวอังคารอาจกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่พบเจอกับสสารตกค้างจากนอกกาแล็กซีของเราในไม่ช้า นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างเรียกการค้นพบนี้ว่าเป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุด นับตั้งแต่การค้นพบ เอ็ม ยู อาร์ แต่เบื้องหลังความตื่นเต้นนั้นกลับมีข้อคิดที่น่ากังวลอยู่หาก ทรี แอตลาส เป็นผู้ส่งสารจากดาวฤกษ์ที่ดับสูญไปแล้ว มันกำลังพยายามส่งอะไรกันแน่ก่อนที่จะพุ่งชนดาวอังคาร ในตอนแรกเส้นทางโคจรของยานอวกาศไอแอตลาสทั้งสามลำดูเหมือนจะเป็นเส้นทางธรรมดา เป็นเพียงยานอวกาศอีกลำที่เดินทางผ่านระบบสุริยะก่อนที่จะหายไปในความมืดการจำลองเบื้องต้นจาก NASA และ อี เอส เอ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่ายานเหล่านี้จะโคจรผ่านไปอย่างไม่เป็นอันตราย และไม่เข้าใกล้มาก พอจนก่อให้เกิดปัญหาใดๆ แต่ภายในไม่กี่สัปดาห์ตัวเลขก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แผนที่วงโคจรล่าสุดแสดงให้เห็นถึงเส้นโค้งที่กำลังก่อตัวขึ้น ในจุดที่ไม่ควรมีเส้นโค้งที่ค่อยๆ ดึงวัตถุเข้าใกล้ดาวอังคารมากขึ้นทุกวัน เมื่อถึงปลายเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลดังกล่าว ก็ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไปกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บยืนยันว่าวัตถุในอวกาศชิ้นนี้เข้าใกล้ดาวเคราะห์มากที่สุด โดยมีระยะทางเพียง ยี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร ซึ่งใกล้กว่าวัตถุในอวกาศชิ้นใดๆ ที่เคยเข้าใกล้ดาวเคราะห์ในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ สำนักข่าวทั่วโลกตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่าการเผชิญหน้าสีแดง ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์มองว่ามันเป็นเพียงพาดหัวข่าวที่น่าตื่นเต้นเป็นเหตุการณ์เฉียดฉิว ไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญอะไร การชนกันแต่แล้วข้อมูลอัปเดตก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เครื่องมือวัดความแม่นยำของเว็บติดตามการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอ ทั้งในด้านความเร็วและทิศทาง ในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ความเร็วของวัตถุนั้น ผันผวนไปมากกว่า หกร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง และเส้นทางของมันก็แคบลงเรื่อยๆ ความเบี่ยงเบนในระดับนั้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยลมสุริยะเพียงอย่างเดียวนักวิทยาศาสตร์บางคนจากหน่วยงานอวกาศต่างๆเรียกมันว่าวงโคจรที่มีชีวิต ซึ่งดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปแบบเรียลไทม์สนามแม่เหล็กรังสีจากดวงอาทิตย์ การสั่นพ้องของแรงโน้มถ่วงกับดาวอังคารเองไม่มีแรงใดๆ ที่เป็นไปตามปกติที่สอดคล้องกับข้อมูล สิ่งที่นักวิจัยกังวลมากที่สุดคือเรื่องจังหวะเวลายิ่งยานอวกาศไอแอตลาสทั้งสามลำเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ ความผิดปกติก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้น ราวกับว่ามีบางสิ่งอยู่ภายในกำลังตอบสนองต่อความร้อนปรับการเคลื่อนที่ในแบบที่วัตถุธรรมชาติใดๆที่เรารู้จักไม่สามารถทำได้ ที่ศูนย์การบินอวกาศแกดดาดของ NASA ทีมงาน เริ่มทำการจำลองผลกระทบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ข้อมูลชุดใหม่ แต่ละชุดทำให้พวกเขาต้องคำนวณใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การจำลองบางส่วนคาดการณ์ว่าจะเป็นการเฉียดฉิวอย่างมาก จนเศษชิ้นส่วน จากหางของวัตถุอาจสัมผัสกับชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้ บางคนเสนอว่าเป็นการชนที่ไม่ลึกมากใกล้ซีกโลกเหนือ ซึ่งเพียงพอที่จะกระจายเศษซากไปไกลหลายร้อยไมล์ ความไม่แน่นอนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกชั่วโมง ความสามารถในการคาดการณ์ตามปกติของกลศาสตร์วงโคจร ซึ่งเป็นหลักฐานของดาราศาสตร์ เองดูเหมือนจะพังทลายลงเมื่อเผชิญกับพฤติกรรมของวัตถุนี้ ในตอนนี้ NASA และ อี เอส เอ ยังคงเตือน ให้ระมัดระวังโดยยืนยันว่าโอกาสที่จะเกิดการชนโดยตรงยังคงต่ำในทางสถิติ อย่างไรก็ตามข้อมูลก็บอกเล่าเรื่องราวที่ยากจะมองข้ามวัตถุธรรมชาติใดๆ ก็ไม่ควรเปลี่ยนเส้นทางของมันอย่างรวดเร็วและรุนแรงเช่นนี้ หาก สาม ไอ แอตลาส ยังคงเบี่ยงเบนในอัตราปัจจุบันต่อไปเส้นแบ่งระหว่างการเฉียดฉิวกับการพุ่งชนดาวเคราะห์อาจเลือนลางเร็วกว่าที่ใครคาดคิด คำถามที่คอยหลอกหลอนห้องควบคุมทุกห้องนั้นเรียบง่ายแต่ก็น่าสะพรึงกลัวนั่นคือพลังลึกลับอะไรที่กำลังนำพยานอวกาศลำนี้มุ่งหน้าไปยังดาวอังคาร หากสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นจริงนั่นคือหากยานอวกาศ ทรี แอตลาส พุ่งชนดาวอังคาร ผลลัพธ์ที่ได้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับการชนกันของดาวเคราะห์ไปอย่างสิ้นเชิง หากเกิดการชนกันขึ้นแรงที่ปลดปล่อยออกมาจะมหาศาลเกินกว่าที่มนุษยชาติเคยพบเห็นมา นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าแรงกระแทกอาจปลดปล่อยพลังงานหลายร้อยล้านเมกะตัน ซึ่งมากพอที่จะทำให้ท้องฟ้าของดาวอังคารสว่างจ้ากว่าดวงอาทิตย์ ในช่วงเวลาสั้นๆ จนทำให้ตาพร่าได้ ชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวเคราะห์จะช่วยลดแรงกระแทกได้เพียงเล็กน้อยลูกไฟขนาดใหญ่จะพุ่งผ่านพื้นผิวส่องสว่างระบบสุริยะขณะที่คลื่นกระแทกพุ่งออกไปสู่อวกาศด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ไมล์ต่อชั่วโมง ดวงตาลำแสงทั้งสามจะพุ่งทะลุผ่านท้องฟ้าของดาวอังคารดุจหอกแห่งแสง ก่อนที่จะระเบิดด้วยพลังมหาศาลจนสามารถมองเห็นได้จากโลกโดยไม่ต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าลูกไฟที่เกิดขึ้นอาจส่องสว่างกว่าดาวศุกร์และทิ้งลำแสงพลาสมาไว้ทะลุชั้นบรรยากาศเบื้องบนก่อนที่จะยุบตัวลงเป็นคลื่นกระแทกรุนแรง แรงกระแทกครั้งแรกจะทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดกว้างถึง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรทำลายทุกสิ่งทุกอย่างภายในไม่กี่วินาทีและส่งเศษซากหลอมเหลวพุ่งขึ้นสู่วงโคจร แต่ความเสียหายที่แท้จริงจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กจะฟุ้งกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้าปกคลุมไปทั่วโลกราวกับม่านหมอกแสงแดด จะหรี่ลงเป็นเวลาหลายสัปดาห์ อุณหภูมิอาจลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้แหล่งน้ำตื้นที่ยังคงซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ สำหรับนักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์นี้จะเป็นการทดลองครั้งหนึ่งในชีวิต โอกาสในการศึกษาปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ซึ่งอาจทำให้บางพื้นที่อบอุ่นขึ้นชั่วคราว ในขณะที่พื้นที่อื่นๆ กลับตกอยู่ในความหนาวเย็นจัด แต่ยังมีปริศนาอีกชั้นหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้พิเศษอย่างยิ่ง ซึ่งแตกต่างจากวัตถุพุ่งชนอื่นๆ ที่รู้จักกัน สามสอง เอลบรรทุกสารเคมีจากนอกระบบสุริยะของเรามาด้วย หากเศษชิ้นส่วนของมันรอดพ้นจากการชน พวกมันอาจฝังไอโซโทปจากต่างดาวธาตุหนัก และสารประกอบอินทรีย์ลงในดินของดาวอังคารได้ ดังที่ดอกเตอร์อลันสเติร์นเคยกล่าวไว้ว่า การศึกษาวัตถุระหว่างดวงดาวก็เหมือนกับการถือระบบสุริยะอีกระบบหนึ่งไว้ในมือเรา เป็นการเผชิญหน้าโดยตรงกับสิ่งที่ไม่ได้ถูกกำหนดให้มาอยู่ในโลกนี้สำหรับมนุษยชาติแล้ว มันจะเป็นทั้งเรื่องที่น่าหวาดกลัวและเปลี่ยนแปลงโลก ยานสำรวจอวกาศหุ่นยนต์อย่าง Maven และ Perseverance สามารถบันทึกทุกวินาทีของเหตุการณ์นี้ได้แบบเรียลไทม์เปลี่ยนดาวอังคารให้กลายเป็นเวทีสำหรับการระเบิดที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่เคยสังเกตการมา และในขณะที่นักดาราศาสตร์กำลังถกเถียงถึงความเสี่ยงต่างๆ ข้อเท็จจริงหนึ่งยังคงอยู่ หากยาน ซี อี Atlas เข้าใกล้ดาวเคราะห์เราจะเป็นอารยธรรมแรก ที่ได้เห็นวัตถุระหว่างดวงดาวชนกับดาวเคราะห์ เป็นเวลาหลายศตวรรษที่มนุษย์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อค้นหาสัญญาณของโลกอื่น ตอนนี้โลกหนึ่งเหล่านั้น อาจกำลังจะพุ่งชนโลกของเราอย่างแท้จริง ทั่วทั้งระบบสุริยะสายตาต่างจับจ้องไปที่ดาวอังคาร ไม่ใช่แค่กล้องโทรทัศน์บนโลกอีกต่อไปแล้ว ยานอวกาศไร้คนขับจำนวนหนึ่งได้แก่ โอดิสซี เมเวน เทรส จี เอ เอส Orbiter และ Perseverance Rover โคจรอยู่เหนือดาวเคราะห์สีแดงอย่างเงียบๆ และพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ เซ็นเซอร์ของยานอวกาศเหล่านั้นจับจ้องไปที่เป้าหมายเดียวคือดาวเทียมไอเทละสามดวง เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วที่เจ้าหน้าที่ควบคุมภารกิจได้ทำการตั้งโปรแกรมยานอวกาศแต่ละลำใหม่เพื่อให้สามารถบันทึกภาพจากทุกมุมที่เป็นไปได้ของการเผชิญหน้ายานโอดิสซีซึ่งเป็นยานที่เก่าแก่ที่สุดได้เปลี่ยนทิศทางของเครื่องมืออินฟราเรดบางส่วนไปยังชั้นบรรยากาศเบื้องบน ยานมาเวน เมเวนซึ่งออกแบบมาเพื่อศึกษาเคมีของอากาศบนดาวอังคาร พร้อมที่จะบันทึกการเปลี่ยนแปลงของการแตกตัวเป็นไอออนแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อท้องฟ้าหากวัตถุดังกล่าวโคจรผ่านไป และในแง่ของภาพลักษณ์ภายนอกเรือ Perseverance ได้จอดกล้องไว้ในตำแหน่งคงที่รอจังหวะที่แสงสีดำอาจบ่งบอกถึงการมาถึงของเรือไอเอลทั้งสามลำ ในวงโคจรยานสำรวจก๊าซติดตามได้รับมอบหมายภารกิจที่ละเอียดอ่อนที่สุด นั่นคือการติดตามสารเคมีตกค้างใดๆ หากเศษซากจากยานสามเดลสเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวอังคารวิศวกรของ NASA เรียกภารกิจนี้ว่าการไล่ล่าเงาซึ่งเป็นการแข่งขันเพื่อเก็บหลักฐานที่อาจคงอยู่เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่จะหายไป ข้อมูลทุกบิตถูกส่งกลับมายังโลก โดยที่แบบจำลอง เอ ไอ ที่ศูนย์กลางของ NASA และศูนย์ อี เอส โอ ซี ของ อี เอส เอ จะป้อนข้อมูลเหล่านั้น เข้าสู่การจำลองและอัปเดตวิถีโคจรทุกชั่วโมง แม้แต่ยานสำรวจ InSight ที่เงียบหายไปนาน ซึ่งปิดตัวลงเมื่อสองปีก่อน หลังจากถูกฝังอยู่ใต้ฝุ่น ก็ยังคงมีส่วนช่วยในการทำงานจากเบื้องหลัง นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้ข้อมูลการวัดคลื่นไหวสะเทือนที่เก็บไว้เพื่อสร้างแบบจำลองว่าคลื่นกระแทกแบบใดจะเกิดขึ้นในเปลือกดาวอังคารหากเกิดการชนขึ้นจริง โลกทั้งใบได้กลายเป็นห้องทดลองทางธรรมชาติ ขนาดมหึมาที่ ซึ่งธรณีวิทยาดาราศาสตร์ และประวัติศาสตร์อาจมาบรรจบกันพร้อมๆกัน ในขณะเดียวกันห่างไกลจากดาวอังคารกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บยังคงเฝ้าสังเกตการณ์ จากระยะห่างเกือบหนึ่งล้านไมล์ภาพความละเอียดสูงของมันได้เปลี่ยนวิธีการสังเกตการณ์แบบสามตา แผนที่ให้กลายเป็นเหตุการณ์แบบภาพเคลื่อนไหวช้าๆ โดยสามารถจับภาพแสงอาทิตย์ที่สะท้อนจากพื้นผิวที่หมุนของวัตถุได้อย่างเลือนราง การกระพริบแต่ละครั้งบอกข้อมูลบางอย่างแก่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับรูปร่างการหมุนและอาจรวมถึงโครงสร้างภายในของมันด้วย ในแง่หนึ่งระบบสุริยะทั้งหมดดูเหมือนกำลังกลั้นหายใจดาวอังคารไม่เคยถูกสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นนี้มาก่อนแม้แต่ในช่วงที่ยานสำรวจลงจอดครั้งแรกก็ตาม แม้จะอยู่ห่างกันหลายพันล้านไมล์นักสำรวจหุ่นยนต์และนักวิทยาศาสตร์ มนุษย์ต่างก็จ้องมองไปยังผืนฟ้าเดียวกันรอคอย ให้ประวัติศาสตร์หรือหายนะเกิดขึ้น และเมื่อเวลาสามโมงเย็นใกล้เข้ามาความคิดหนึ่งก็วงเวียนอยู่ในหัว บางทีการค้นพบที่สำคัญที่สุด อาจไม่ได้มาจากสิ่งที่มันทำกับดาวอังคาร แต่มาจากสิ่งที่ดาวอังคารเปิดเผยเกี่ยวกับตัวมันเอง หากเศษชิ้นส่วนของธารน้ำแข็งแอตลาสทั้งสามก้อนรวมตัวกับดินบนดาวอังคาร พวกมันอาจมีสารประกอบทางเคมีที่ไม่เหมือนกับสิ่งใด ที่เคยพบในระบบสุริยะของเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเศษซากเหล่านั้น อาจมีสายโซ่คาร์บอนดั้งเดิมกรดอะมิโน หรือโมเลกุลก่อนกำเนิดสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นส่วนประกอบเดียวกันกับที่เคยก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตบนโลก สำหรับนักชีววิทยาอวกาศนี่ไม่ใช่แค่ผลกระทบที่ต้องศึกษาเท่านั้น แต่เป็นการทดลองทางธรรมชาติในระดับจักรวาล เป็นเวลานานหลายทศวรรษแล้ว ที่นักวิจัยถกเถียงกันเกี่ยวกับทฤษฎีที่เรียกว่าแพนสเปอร์เมีย แพนสเปอร์เมีย ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเดินทางข้ามดาวเคราะห์ได้ โดยอาศัยก้อนหินที่ถูกดีดออกมาจากการชน และถูกพัดพาไปในอวกาศ ก่อนหน้านี้เคยมีการค้นพบอุกกาบาตจากดาวอังคารบนโลกมาแล้ว เช่นอุกกาบาต เอฟ แปดหมื่นสี่พันหนึ่ง ที่มีชื่อเสียง ซึ่งพบในทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งประกอบด้วยโมเลกุล อินทรีย์ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ของจุลินทรีย์บนดาวอังคาร หากเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นสามารถข้ามผ่านช่องว่างได้บางทีกระบวนการเดียวกันนี้อาจทำงานในทางกลับกันได้เช่นกันตอนนี้ ด้วยความเป็นไปได้ที่ดวงตาลำแสงสามดวงกำลังมุ่งหน้าไปยังดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์อาจได้เฝ้าดูปรากฏการณ์แพนสเปอร์เมีย แพนสเปอร์เมีย ในทางปฏิบัติ องค์ประกอบทางเคมีของวัตถุนั้น ยิ่งเสริมความเชื่อนี้ให้แข็งแกร่งขึ้น ก่อนหน้านี้ข้อมูลจากเว็บไซต์แสดงให้เห็นว่า สาม ไอ แอตลาส มีสารประกอบคาร์บอนเชิงซ้อนในปริมาณมากผิดปกติ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สามารถก่อตัวเป็นกรดอะมิโนได้ภายใต้สภาวะที่เหมาะสม โมเลกุลเหล่านี้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของ ดี เอ็น เอ และโปรตีน ซึ่งเป็นหลักฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เรารู้จัก การชนกันอาจทำให้โมเลกุลเหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่วพื้นผิวของดาวอังคาร และอาจทำปฏิกิริยากับน้ำและแร่ธาตุที่มีอยู่แล้ว ในบริเวณนั้น มันอาจไม่ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาทันที แต่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ อย่างสิ้นเชิง ดอกเตอร์ อาวีโลเบกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ในแถลงการล่าสุดว่าชีวิตอาจไม่ได้เริ่มต้นบนโลก มันอาจหยุดชะงักไปชั่วคราวเท่านั้น คำพูดของเขาได้จุดประกายการถกเถียงเก่าๆ ในวงการวิทยาศาสตร์อีกครั้ง หากสสารระหว่างดวงดาวอย่าง สามสอง พลัส สามารถถ่ายโอนส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลกหนึ่งได้ การชนกันทุกครั้งดาวหางทุกดวง และเศษชิ้นส่วนที่ลอยอยู่ทุกชิ้น อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชีวภาพขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงดวงดาวต่างๆเข้าด้วยกัน สำหรับบางคนแนวคิดนี้ช่างน่าตื่นเต้น แต่สำหรับคนอื่นๆ มันกลับน่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะหากสิ่งมีชีวิตสามารถแพร่กระจายได้ง่าย เช่นนั้นมันก็ก่อให้เกิดคำถามอีกข้อหนึ่งขึ้นมาเรามาจากจักรวาลหรือไม่ หรือเราเป็นเพียงจุดหนึ่งในห่วงโซ่แห่งการสร้างสรรค์ที่ดำเนินมานับพันล้านปีแล้ว ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ทรี แอตลาส อาจจะมอบหลักฐานที่จับต้องได้ชิ้นแรกในเร็วๆนี้ หากการชนเกิดขึ้นเรื่องราวของยานอวกาศสามลำแอตลาสจะไม่จบลงที่ดาวอังคาร แรงกระแทกมหาศาลจะเหวี่ยงเศษชิ้นส่วนขึ้นไปสูงเหนือชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวเคราะห์กระจายเศษซากไปในอวกาศ ชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านั้น ซึ่งทำจากโลหะและคาร์บอนอาจหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารได้อย่างสิ้นเชิง และเริ่มต้นการเดินทางใหม่ไปทั่วระบบสุริยะชั้นในนักดาราศาสตร์เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าหินส่งสารเศษชิ้นส่วนของสสารจากต่างดาวที่บรรจุความทรงจำทางเคมีของการชนกันของสองโลกผลการจำลองจากห้องปฏิบัติการเจ็ตโปรพันชันของ NASA แสดงให้เห็นว่าชิ้นส่วนบางส่วนเหล่านี้ อาจโคจรผ่านวงโคจรของโลกภายในเวลาไม่กี่ปีข้างหน้าส่วนใหญ่จะเผาไหม้ไปอย่างไม่เป็นอันตรายกลายเป็นดาวตกที่พุ่งผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นเส้นแสงสว่างวาบสั้นๆแต่บางส่วนอาจรอดพ้นจากการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและตกลงมาเป็นอุกกาบาตที่นักวิทยาศาสตร์อาจสามารถหยิบขึ้นมาจับและศึกษาได้ในอนาคตตัวอย่างทางกายภาพของสสารระหว่างดวงดาวชุดแรกที่สัมผัสมือมนุษย์สำหรับนักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์นั่นจะเป็นการค้นพบที่ประเมินค่าไม่ได้เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวในห่วงโซ่ของสสารในจักรวาลแต่ความเป็นไปได้นี้ก็แฝงด้วยนัยยะที่มืดมนกว่า หากหินสามารถนำพาแร่ธาตุข้ามระยะทางหลายปีแสงได้พวกมันจะสามารถนำพาสิ่งอื่นๆไปด้วยได้หรือไม่โมเลกุลอินทรีย์จุลินทรีย์ที่อยู่ในสภาวะพักตัวหรือแม้แต่สารตั้งต้นของสิ่งมีชีวิตกระบวนการเดียวกันกับที่อาจทำให้โลกมีแหล่งกำเนิดเมื่อหลายพันล้านปีก่อน อาจกำลังเกิดขึ้นซ้ำในทิศทางตรงกันข้ามส่งสารเคมีจากต่างดาวกลับมายังโลกของเราสมมติฐานแพนสเปอร์เมียซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงทฤษฎีล้วนๆตอนนี้กลับดูเหมือนจะไม่ใช่การคาดเดาอีกต่อไปแต่เป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนระหว่างโลกต่างๆที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆศูนย์วิจัยทั่วโลกกำลังเริ่มหารือถึงการเตรียมการกันแล้วหากแม้แต่เศษน้ำแข็งเลเซอร์เพียงชิ้นเดียวตกลงมาที่นี่มันอาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตและขอบเขตระหว่างระบบดาวเคราะห์ได้ในตอนนี้ความคิดนี้ยังคงวงเวียนอยู่เงียบๆในหมู่นักวิทยาศาสตร์ หากเศษซากระหว่างดวงดาวสามารถมาถึงเราได้บางทีมันอาจเคยมาถึงที่นี่มาก่อนแล้วก็ได้บางทีโลกของเราอาจถูกสร้างขึ้นจากเศษซากของการชนกันแบบนี้ก็เป็นได้เป็นเสียงสะท้อนของการชนกันในอดีตที่เคยนำพาเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตข้ามดวงดาวมาด้วยและหากเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นกลับมาจริงๆลอยผ่านชั้นบรรยากาศของเราเหมือนประกายไฟจากอีกจักรวาลหนึ่งมนุษยชาติจะต้องเผชิญกับคำถามที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อเรามองดูพวกมันเราจะยังคงศึกษาจักรวาลอยู่หรือจักรวาลจะเป็นฝ่ายศึกษาเรากันแน่ สิ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการดาราศาสตร์กลับกลายเป็นสิ่งอื่นไปอย่างรวดเร็วนั่นคือคำเตือนการค้นพบยานอวกาศไอเพลสสามลำไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานที่พิสูจน์ว่ามีผู้มาเยือนจากอวกาศระหว่างดวงดาวเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจอย่างชัดเจนว่าจักรวาลไม่ได้รอให้เราพร้อมเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นวัตถุจากนอกระบบสุริยะของเราเปลี่ยนวิถีโคจรภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์โดยเบี่ยงเบนเข้าหาดาวเคราะห์ดวงหนึ่งราวกับถูกดึงดูดด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่าแรงโน้มถ่วงและการค้นพบนี้ได้สั่นคลอนหลักฐานของการป้องกันดาวเคราะห์หากการคำนวณผิดพลาดเพียงครั้งเดียวหรือเปลวสุริยะสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางของระบบนำทางสามดวงเลเซอร์ได้แม้เพียงไม่กี่องศาเป้าหมายอาจไม่ใช่ดาวอังคารเลยก็ได้อาจเป็นโลกก็ได้ความเป็นไปได้ดังกล่าวได้เปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นเพียงการสังเกตการทางวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นการเตือนภัยในระดับดาวเคราะห์ที่สำนักงานประสานงานด้านการป้องกันภัยจากดาวเคราะห์ของ NASA นักวิจัยได้เริ่มทำการจำลองการชนไม่เพียงแต่กับดาวเคราะห์น้อยที่รู้จักเท่านั้นแต่ยังรวมถึงวัตถุจากอวกาศที่อาจพุ่งชนโลก ซึ่งเป็นหมวดหมู่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อสิบปีก่อนแบบจำลองเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าวัตถุดังกล่าวคาดเดาได้ยากเพียงใด เคลื่อนที่เร็วเกินกว่าจะสกัดกั้นได้มืดเกินกว่าจะติดตามได้นาน และบรรทุกวัสดุที่ไม่ทราบชนิด ซึ่งยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือระบบแสง ด้วยความช่วยเหลือจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ มนุษยชาติ จึงตรวจพบปรากฏการณ์นี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆข้อมูลที่แม่นยำจากกล้องโทรทรรศน์เว็บผนวกกับข้อมูลภาคพื้นดินจากชิลีและฮาวายทำให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถระบุความผิดปกติได้ก่อนที่มันจะเข้าใกล้ดาวอังคารหรือสหรัฐอเมริกามากเกินไป เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าวหน่วยงานอวกาศหลักๆ จึงได้สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนทุก ห้า สอง สาม ชั่วโมงข้อมูลวงโคจรการวัดค่าทางเคมี และการคาดการณ์ความเร็วจะถูกส่งข้ามทวีปไปยังระบบ เอ ไอ ที่ใช้ร่วมกันเพื่อทำนายพฤติกรรมของวัตถุนั้นๆ ความพยายามนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างเงียบๆในชื่อโครงการ Atlas ซึ่งตั้งชื่อตามผู้มาเยือนที่จุดประกายให้เกิดโครงการนี้ขึ้นในตอนนี้ อันตรายดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลแต่บทเรียนนั้นชัดเจน สาม ไอ Atlas ได้พิสูจน์แล้วว่าจักรวาลไม่ใช่ระบบปิด มันเป็นทะเลที่เคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเศษซากจากต่างดาวสามารถปรากฏขึ้นได้ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า และในทะเลนั้นโลกก็เป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่เปราะบางการค้นพบนี้ได้จุดประกายการถกเถียงไปไกลเกินกว่าแวดวงวิทยาศาสตร์ สมาชิกสภานิติบัญญัติกำลังหารือเกี่ยวกับพิธีสารระหว่างประเทศฉบับใหม่สำหรับการเฝ้าติดตามวัตถุระหว่างดวงดาว วิศวกรกำลังทบทวนแนวคิดที่ถูกเก็บไว้นานสำหรับการภารกิจบิ่งเบนนิวเคลียร์ นักปรัชญาและนักศาสนศาสตร์กำลังตั้งคำถามว่าการมีชีวิตอยู่ในจักรวาลที่โดยแก่นแท้แล้วคาดเดาไม่ได้และมีชีวิตชีวาหมายความว่าอย่างไร นักดาราศาสตร์บางคนเรียกช่วงเวลานี้ว่า ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ในจักรวาลจุดที่มนุษยชาติเข้าใจในที่สุดว่าตนเองนั้นเปราะบางเพียงใด หลายศตวรรษที่ผ่านมาเรามองดูดวงดาว ในฐานะแสงสว่างจากแดนไกล สัญลักษณ์แห่งความมหัศจรรย์และความหวังแต่บัดนี้พวกมันกลับมองกลับมาที่เรา ในฐานะเครื่องเตือนใจถึงขนาดและความเปราะบางของโลก กล้องโทรทรรศน์เจมส์เว็บให้เรามากกว่าแค่ข้อมูลมันให้มุมมองแก่เรา ทุกพิกเซลของแสงที่มันจับได้จากสามดวงตาเลเซอร์บอกเล่าเรื่องราวเดียวกันนั่นคือจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ ไม่หยุดนิ่ง และไม่แยแสต่อสิ่งใด แต่ท่ามกลางความเฉยเมยนั้นกลับแฝงไปด้วยความท้าทายคือการเฝ้าสังเกต การตระหนักรู้และการจดจำไว้ว่าการอยู่รอดในอวกาศเริ่มต้นจากการใส่ใจ ขณะที่ดาวเคราะห์น้อยสามดวงแอตลาสใกล้เข้ามาทุกวันกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บยังคงเฝ้าดูและส่งภาพสุดท้ายอันน่าสะพรึงกลัวกลับมายังโลก แต่ละเฟรมภาพให้ความรู้สึกเหมือนการนับถอย หลังแสงระยิบระยับจางๆของนักเดินทางจากอีกโลกหนึ่งที่กำลังคืบคลานไปสู่จุดหมายปลายทาง ไม่มีใครบอกได้อย่างแน่นอนว่ามันจะเฉียดดาวอังคารไปหรือจะพุ่งชนเข้าอย่างจัง แต่ความจริงข้อหนึ่งนั้นชัดเจนแล้ว ช่วงเวลานี้ได้เปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติที่มีต่อจักรวาลไปแล้ว หลายชั่วอายุคนเราเชื่อว่าเราเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เป็นพยานที่อยู่ห่างไกลต่อเหตุการณ์ในจักรวาลที่เกิดขึ้นไกลเกินเอื้อมแต่ สาม ไอ เทเลส ได้ทำลายภาพลวงตานั้น มันแสดงให้เราเห็นว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหว ติดอยู่ในใยแห่งแรงโน้มถ่วงเวลาและโอกาสเดียวกันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาว ไม่ว่ามันจะจบลงด้วยการชนที่รุนแรง หรือการส่งผ่านอย่างเงียบๆเหตุการณ์นี้จะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่กำหนดนิยามของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องเตือนใจว่าอวกาศไม่ใช่เพียงฉากหลังแต่เป็นเวทีที่มีชีวิตชีวา ซึ่งบทใหม่ของชีวิตยังคงถูกเขียนขึ้นอยู่เสมอ ณ ขอบฟ้าสีแดงนั้นดาวอังคารกำลังรอคอยอยู่หากมีการติดต่อเกิดขึ้น ท้องฟ้ายามค่ำคืนจะสว่างไสวไปด้วยแสงอรุณรุ่งที่แตกต่างจากรุ่งอรุณใดๆ ที่ไม่ได้ถูกแต่งแต้มด้วยแสงอาทิตย์แต่ด้วยการบรรจบกันของสองโลก และหลังจากฝุ่นละอองจางหายไปนานแล้ว เมื่อนักสำรวจในอนาคตมองเห็นรอยแผลเป็นบนพื้นผิวของดาวอังคาร พวกเขาอาจสงสัยว่าจักรวาลพยายามส่งข้อความอะไรมาถึงเราบางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องของการทำลายล้างแต่เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ เป็นการย้ำเตือนว่าทุกประกายแห่งชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดล้วนผูกพันอยู่ในห่วงโซ่แห่งโชคชะตาของจักรวาลเดียวกัน แล้วคุณคิดอย่างไร สาม ไอ แอตลาส จะแค่เฉียดดาวอังคารไปหรือเรากำลังจะได้เห็นการชนกันระหว่างดาวเคราะห์ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม เพราะ ไมค์แก๊ป จะอยู่ตรงนี้เมื่อรุ่งอรุณสีแดงเริ่มต้นขึ้น